ฟังพระไตรปิฎก สำหรับประชาชน ข้อความน่ารู้ข้อที่สองร้อยสิบสี่ กายเดือดร้อน อย่าให้จิตเดือดร้อน ดูก่อนคฤหบดี เพราะเหตุนั้น ท่านพึงสำเนียกอย่างนี้ว่า เมื่อกายของเราเดือดร้อนอยู่ จิตของเราจักไม่เดือดร้อน ดูก่อนคฤหบดีท่านพึงสำเนียกอย่างนี้แล สองร้อยสิบห้า พระอานนท์ตรัสรู้ธรรมเพราะฟังธรรมของใคร ท่านพระอานนท์ได้กล่าวคำนี้ กับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลาย ท่านพระมันตนีบุตรคือบุตรของ นางมันตนีผู้มีนามว่าปุณณะเป็นผู้มีอุปการะมากต่อข้าพเจ้าผู้บวชใหม่ ท่านสั่งสอน ข้าพเจ้าด้วยโอวาทนี้ว่าดูก่อนอานนท์ผู้มีอายุ ความคิดว่าเรามีเราเป็นคือ ความถือตัวว่าเราเป็นนั่นเป็นนี่ ย่อมมีเพราะอุปทานความยึดถือ หามีเพราะอนุปาทานความไม่ยึดถือไม่ เพราะยึดถืออะไรเล่าเพราะยึดถือ รูป รูปก็คือสิ่งที่ธาตุทั้งสี่ ประชุมกันเป็นกายพร้อม ทั้งลักษณะที่ปรากฏ เพราะอาศัยธาตุสี่นั้น เพราะยึดถือเวทนาความเสวยอารมณ์ เพราะยึดถือสัญญาความจำได้หมายรู้ เพราะยึดถือสังขารความคิด และเพราะยึดถือวิญญาณความรู้อารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ดูก่อน อานนท์ผู้มีอายุเปรียบเหมือนหญิงสาวหรือชายหนุ่ม ผู้รักการแต่งตัว เมื่อเพ่งดูเงาหน้าของตนในกระจกอันบริสุทธิ์ผ่องใส หรือในภาชนะน้ำอันใส พึงมองดูด้วยความยึดถือหามองดูด้วยความไม่ยึดถือไม่ นี้ฉันใด ความคิดว่าเรามีเราเป็นก็ฉันนั้นเหมือนกัน ย่อมมีเพราะความยึดถือรูปเวทนาสัญญา สังขารวิญญาณ หามีเพราะความไม่ยึดถือไม่ ครั้นแล้วท่านถามท่านได้ถามข้าพเจ้าว่า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเที่ยงหรือไม่เที่ยง ข้าพเจ้าตอบว่าไม่เที่ยงท่านจึงถามว่าสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุข ข้าพเจ้าก็ตอบว่าเป็นทุกข์ ท่านถามว่าสิ่งใดเป็นทุกข์ มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดา ควรหรือที่จะตามเห็นว่านั่นเป็นของเรา เราเป็นนั่นนั่นเป็นตัวตนของเราข้าพเจ้าก็ตอบว่าไม่ควรที่จะตามเห็นอย่างนั้น ท่านจึงกล่าวว่าเพราะเหตุนั้นแลรูปเวทนาสัญญา สังขารวิญญาณ อย่างใดอย่างหนึ่งที่เป็นอดีต อนาคตหรือปัจจุบัน ภายในหรือภายนอก หยาบหรือละเอียดเลวหรือดีไกลหรือใกล้ทั้งหมดนั้นไม่ใช่ของเรา เราไม่ใช่เป็นนั่นนั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา ภิกษุผู้เห็นอย่างนี้ย่อมเบื่อหน่าย ย่อมเบื่อหน่ายใน รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เมื่อเบื่อหน่ายแล้ว ย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัดย่อมหลุดพ้น เมื่อหลุดพ้นแล้วก็เกิดความรู้ว่าเราหลุดพ้นแล้ว เธอย่อมรู้ว่า ความเกิดของเธอสิ้นแล้ว พรหมจรรย์เป็นอันเธออยู่จบแล้ว หน้าที่ เป็นอันเธอทำเสร็จแล้วไม่พึงทำไม่ไม่มีหน้าที่อื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้อีก ผู้มีอายุทั้งหลาย ท่านพระมันตนีบุตรผู้มีนามว่าปุณณะ เป็นผู้มีอุปการะมากต่อข้าพเจ้าผู้บวชใหม่ท่านสอนข้าพเจ้าด้วยโอวาทนี้ อันหนึ่งข้าพเจ้าได้เห็นพระธรรมเทศนานี้ ของ ท่านพระปุณณะมันตนีบุตร แล้วก็ได้ตรัสรู้ธรรม สองร้อยสิบหก คว่ำหน้ากินแหงนหน้ากินเป็นต้น สมัยหนึ่งท่านพระสารีบุตรอยู่ณเวรุวนาราม อันเป็นที่ให้เหยื่อ แก่กระแตใกล้กรุงราชคฤห์ เช้าวันหนึ่งท่านพระสารีบุตรนุ่งอันตรวาสกหรือนุ่งสบง แล้วถือบาตรและจีวรเข้าสู่ กรุงราชคฤห์ เพื่อบิณฑบาต ครั้นเที่ยวไปตามลำดับตรอกในกรุง ราชคฤห์แล้วก็นั่งพิงเชิงกำแพงแห่งใดแห่งหนึ่งฉันบิณฑบาตนั้น ลำดับนั้นนางสูจิมุมุขีปริพาชิกานักบวชหญิง เข้าไปหาพระสารีบุตรแล้วถามว่าดูก่อนสมณะท่านคว่ำหน้าบริโภคใช่หรือไม่ พระสารีบุตรก็ตอบว่าถูกดูก่อนน้องหญิง เราไม่ได้คว่ำหน้าบริโภค นางก็ถามว่าดูก่อนสมณะ ถ้าอย่างนั้นท่านแหงนหน้าบริโภคใช่หรือไม่ ดูก่อนน้องหญิงเราก็ไม่ได้แหงนหน้าบริโภค ดูก่อนสมณะถ้าอย่างนั้น ท่านหันหน้าไปตามทิศใหญ่บริโภคใช่หรือไม่ ดูก่อนน้องหญิงเราไม่ได้หันหน้าไปตามทิศใหญ่บริโภค ดูก่อนสมณะถ้าอย่างนั้นท่านหันหน้าไปตามทิศเฉียงบริโภคใช่หรือไม่ ดูก่อนน้องหญิงเราไม่ได้หันหน้าไปตาม ทิศเฉียงบริโภค ดูก่อนสมณะเมื่อข้าพระเจ้าถามท่านก็ปฏิเสธทั้งหมด ถ้าอย่างนั้นท่านบริโภคอย่างไร ดูก่อนน้องหญิง สมณพราหมณ์บางพวกสำเร็จความเป็นอยู่ ครองชีวิตด้วยมิจฉาชีพ ด้วยดิรัจฉานวิชาคือวิชาดูที่ว่าตรงไหนดีเป็นมงคล สมณพราหมณ์ เหล่านี้เรียกว่าความความหน้าบริโภค ดูก่อนน้องหญิงสมณพราหมณ์บางพวกสำเร็จความเป็นอยู่ด้วยมิจฉาชีพ ด้วยมิจฉา ดิรัจฉานวิชาคือวิชาดูดาวฤกษ์ สมณพราหมณ์เหล่านี้เรียกว่า แหงนหน้า บริโภค ดูก่อนน้องหญิงสมณพราหมณ์บางพวกสำเร็จความเป็นอยู่ด้วยมิจฉาชีพเพราะประกอบเนืองๆซึ่ง การชักสื่อ ให้ชายหญิงเป็นสามีภรรยากัน สมณพราหมณ์เหล่านี้เรียกว่าหันหน้าไปตามทิศใหญ่บริโภค ดูก่อนน้องหญิง สมณพราหมณ์บางพวกสำเร็จความเป็นอยู่ด้วยมิจฉาชีพ ด้วยดิรัจฉานวิชา คือวิชาดูลักษณะร่างกาย สมณพราหมณ์เหล่านี้เรียกว่าหันหน้าไปตามทิศเฉียงบริโภค ดูก่อนน้องหญิงเราไม่ได้สำเร็จความเป็นอยู่ด้วยมิจฉาชีพดังกล่าวนั้น เราแสวงหาอาหารโดยธรรม ครั้นแสวงหาได้แล้วก็บริโภค ลำดับนั้นนางสูจิมุขีปริพาชิกา เข้าไปสู่ถนนจากถนนสู่ทางสี่แยกจากทางสี่แยก เที่ยวบอก กล่าวอย่างนี้ว่า สมณะสักยบุตรทั้งหลายแสวงหาอาหารโดยธรรม แสวงหาอาหารที่ไม่มีโทษ ท่านทั้งหลายจงถวายอาหาร แด่สมณะสักยบุตรทั้งหลายเถิด สองร้อยสี่สิบเจ็ด พระพุทธเจ้าทรงปวารณาพระองค์ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับณปราสาทของนางวิสาขามิคาระมันดา ในบุพาราม พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ประมาณห้าร้อยรูปซึ่งล้วนเป็นพระอรหันต์ สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคอันภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่แวดล้อมประทับนั่งอยู่ณที่กลางแจ้ง เพื่อการภาวนาในวันอุโบสถ วันนั้นขึ้นสิบห้าค่ำ ขณะนั้นทรงเห็นภิกษุสงฆ์นิ่งอยู่จึงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้ เราภาวนา ท่านแก่ท่านทั้งหลายท่านทั้งหลายจะไม่ตำหนิการกระทำใดๆทางกายหรือวาจาของเราบ้างหรือ เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสว่าอย่างนั้นท่านพระสารีบุตรจึงลุกขึ้นจากอาสนะ ทำผ้าห่มเฉวียงบ่าข้างหนึ่งน้อมอัญชลีไปทางพระผู้มีพระภาคกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ทั้งหลายย่อมไม่ติเตียน การกระทำใดๆทางกายหรือวาจาของ พระผู้มีพระภาคเพราะพระผู้มีพระภาคเป็นผู้ทำให้เกิดมรรคาที่ยังไม่เกิดขึ้น เป็นผู้ให้กำเนิดมรรคาที่ยังไม่กำเนิด เป็นผู้บอกมรรคาที่ยังไม่มีผู้บอกเป็นผู้รู้ผู้แจ้งซึ่งมรรคาเป็นผู้ฉลาดในมรรคา ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ สาวกทั้งหลายในขณะนี้เป็นผู้ดำเนินตามมรรคาเป็นผู้มารวมกันในภายหลัง ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ขอปรนนากับพระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคจะไม่ทรงตำหนิการกระทำใดๆทางกายหรือวาจาของข้าพระองค์บ้างหรือ ดูก่อนสารีบุตรเราไม่ติเตียนการกระทำใดๆ ทางกายหรือวาจาของเธอ ดูก่อนสารีบุตรเธอเป็นผู้มีปัญญามากเป็นผู้มีปัญญาหนาแน่นเป็นผู้มีปัญญาเป็นเหตุให้ร่าเริงเป็นผู้มีปัญญาไวเป็นผู้มีปัญญาเฉียบแหลมเป็นผู้มีปัญญาชำแรกกิเลสดูก่อนสารีบุตรเปรียบเหมือน เชษฐรสโอรสหรือโอรสองค์ใหญ่ของพระเจ้าจักรพรรดิ ย่อมทำให้จักรหรือกงล้อที่พระบิดาหมุนแล้วให้หมุนไปตาม ไปได้โดยชอบฉันใดเธอก็ฉันนั้น ย่อมยังธรรมจักรคือ กงล้อธรรมอันยอดเยี่ยมที่เราหมุนแล้วให้หมุนตามไปได้โดยชอบ พระสารีบุตรกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ได้ยินว่าพระผู้มีพระภาค ไม่ทรงตำหนิการกระทำใดๆทางกาย หรือทางวาจาของข้าพระองค์ ก็ภิกษุทั้งหลายห้าร้อยรูปเหล่านี้เล่า พระผู้มีพระภาคจะไม่ทรงตำหนิ การกระทำทางกายหรือทางวาจาบ้างหรือพระเจ้าข้า ดูก่อนพระผู้มีพระภาค ตรัสว่าดูก่อนสารีบุตร แม้ภิกษุห้าร้อยรูปเหล่านี้ก็ไม่มีการกระทำใดๆทางกายหรือวาจาที่เราจะตำหนิ ดูก่อนภิกษุทั้งดูก่อนสารีบุตร เพราะในภิกษุห้าร้อยรูปเหล่านี้ ภิกษุหกสิบรูปได้วิชาสาม ภิกษุหกสิบรูปได้อภิญญาหก ภิกษุหกสิบรูป เป็นผู้พ้นจากกิเลสโดยสองส่วน คือพ้นเพราะสมาธิและพ้นเพราะปัญญา ภิกษุที่เหลือเป็นปัญญาวิมุตติ คือพ้นจากกิเลสเพราะปัญญา ลำดับนั้นท่านพระวังคีสะลุกขึ้นจากอาสนะ ทำผ้าห่มเฉวียงบ่าข้างหนึ่งน้อมอัญชลีไปทางพระผู้มีพระภาคและแล้วกราบทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ข้อนั้นย่อมทำให้ข้าพระองค์แจ่มแจ้ง ข้าแต่พระสุคตข้อนี้ข้อนั้นย่อมทำให้พระองค์แจ่มแจ้ง ดูก่อนวังคีสะ ข้อนั้นจง แจ่มแจ้งเถิดลำดับนั้นท่านพระวังคีสะได้กล่าวชมเชยพระผู้มีพระภาคในที่เฉพาะพระพักตร์ด้วยคาถาหลายคาถาโดยย่อว่า ในวันนี้ซึ่งเป็นวัน ขึ้นสิบห้าค่ำ ภิกษุห้าร้อยรูปผู้ตัดเครื่องผูกคือกิเลสอันร้อยลัดได้ผู้ไม่มีทุกข์ผู้สิ้นความเกิดอีกแล้วผู้แสวงหาคุณอันประเสริฐได้มาประชุมกันแล้วโดยความบริสุทธิ์ เปรียบเหมือนพระเจ้าจักรพรรดิ มีอำมาตย์แวดล้อมเสด็จไปโดยรอบแผ่นดินนี้ อันมีมหาสมุทรเป็นที่สุด ฉันใดพระสาวกทั้งหลายผู้มีวิชาสาม ผู้ทำมฤตยูให้เสื่อม ย่อมนั่งล้อมพระบรมศาสดาผู้ชนะสงครามผู้เปรียบเหมือนนายกองเฟียนผู้ยอดเยี่ยม ฉะนั้น สาวกทั้งหลาย เหล่านั้นทั้งหมดเป็นบุตรของพระผู้มีพระภาค มนทินย่อมไม่มีในที่นี้ ข้าพเจ้าขอไหว้พระผู้อาทิตยวงศ์ ผู้ฆ่าเสียซึ่งลูกศรคือตัณหาของพระองค์นั้น